นี่นะครับคืออ้อยในแปลงก็เป็นการทำอ้อยปีแรกของผมนะครับ ก็ถือว่า แตกดีอยู่นะครับ แทงหน่อ อาจจะยังแตกไม่หมดนะครับนี่ครับ เพิ่งเพิ่งจะแทงหน่อก็มี ก็ยังถือว่าผมค่อนข้างที่จะโชคดีนิดนึงนะครับ เพราะว่าชิงปลูกก่อน ถ้าใครปลูกในช่วงนี้นะครับ ไม่แน่นะครับ อาจจะได้สูบน้ำใส่นะครับ หรือดูดน้ำเพื่อลาดแปลง เพราะว่าในช่วงนี้ครับ มันเป็นฤดูหนาว ตอนกลางวันแดดมัน ร้อนนะครับ มันทำให้ดินแห้ง ก็ถือว่าเลือกช่วงเวลาในการปลูก ได้ดีหน่อยนะครับ ผมถือว่าโชคดีอาจจะไม่ต้อง สูบน้ำใส่นะครับ เพราะว่าอ้อยมันเริ่มที่จะแทงยอดหมดแล้วครับพังแปลงหลังจากที่มาดูเมื่อวานนะครับ เห็นว่าอ้อยมันเริ่มแทงหนอ ก็ถึงเวลาที่จะดูแลนะครับ คือผมเตรียมฮอร์โมนไว้เรียบร้อยนะครับ ก็เตรียมไว้ตั้งแต่ คิดที่จะเริ่มปลูกอ้อยนะครับ ก็เริ่มศึกษาว่าเขาใช้ยาอะไร ฮอร์โมนอะไรในการฉีดอ้อยนะครับ ก็ พอศึกษาเขาบอกว่าถ้าอ้อยเริ่มแทงหน่อนะครับ ให้เริ่มฉีดฮอร์โมนได้เลย พอเข้ามาดูเมื่อวานนะครับ ก็เห็นว่าอ้อยเริ่มแทงหน่ออาจจะแทงไม่หมดนะครับ เริ่มแตกหน่อก็ถึงเวลาที่จะดูแลนะครับ คือฉีดฮอร์โมนครับ วันนี้นำฮอร์โมนมาฉีด เป็นการฉีดฮอร์โมนครั้งแรก ก็สำหรับการ ฉีดฮอร์โมนนะครับ มันอาจจะไปได้ครั้งละแถวหรือสองแถวนะครับ ผมก็ไม่เคยเหมือนกัน เดี๋ยวก็ต้องลองดูก่อนนะครับว่าถ้าไปสองแถวมันจะยากหรือเปล่า พอดีกล้องผมมันเป็นกล้องแบตนะครับ มันไม่สามารถเร่งได้อาจจะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่า <coughs> มันเร่งไม่ได้ แต่ถ้าเป็นกล้องที่เร่งได้นะครับ อาจจะเร็วหน่อย ก็ใช้ไปตามงบครับ ใช้ไปก่อน ถ้าเรามีกำไร เดี๋ยวเราค่อยไปซื้อเครื่องใหม่นะครับ ก็ใช้ของที่มีนะครับ นี่ครับคืออ้อย ที่แตกหน่อใหม่ แล้วก็เป็นการทำอ้อยปีแรกด้วยนะครับสำหรับผม ก็ทุกอย่างคือเริ่มใหม่หมดนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยทำอ้อยมาก่อน หลังจากที่ปีแรกนะครับทำข้าวโพด ขาดทุน ลองเปลี่ยนมาทำมันนะครับทำมันก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับมัน ก็ปีที่ผ่านมาได้กำไรไปประมาณ สองหมื่น นะครับสำหรับที่แปลงนี้ กับ มัน สิบสอง ตัน เนื้อที่ก็ คิดว่าน่าจะประมาณสามไร่นะครับ ได้กำไรมันก็เอามาเปลี่ยนครับ เปลี่ยนเป็นการทำอ้อย ปลูกอ้อยนะครับ เพราะผมคิดว่าการทำมันนะครับ มันต้องปลูกใหม่ทุกปีนะครับ มันเสียเวลา และอีกอย่างผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ไม่ค่อยมีเวลาและก็มีไม่มีเครื่องมือ มันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าเราไม่มีเครื่องมือนะครับ ไม่มีรถ ไม่มีแรงงาน แรงงานก็คนเดียวนะครับ รถก็ไม่มี ถ้าจะใช้รถยนต์มันก็ยากนะครับ การทำงานมันยาก เพราะว่ามันทำงานเกี่ยวกับเกษตร การเกษตรมันต้องเป็นรถไถนาหรือว่ารถ <coughs> อะไรที่วิ่งในแปลงนาสะดวกนะครับ ถ้าเป็นรถยนต์มันค่อนข้างที่จะทำยาก ก็ลองเปลี่ยนดูครับ การมามาทำอ้อย เพราะว่าการทำมันนะครับ มันมีหลายขั้นตอนและต้องปลูกทุกปี ไม่ว่าจะเริ่มจากการที่เราเสียบนะครับ เราก็จะตัดท่อนพันธุ์ ท่อนพันธุ์ก็ถ้าไม่มีเครื่องมืออย่างอื่น เราก็ต้องใช้รถไถนานะครับ ถ้าจะใช้อย่างทุกเมื่อก่อนนะครับ คือใช้มีดฟัน มันจะช้านะครับ การทำงานมันจะช้า ดินมันอาจจะแห้งก่อนก็ได้ครับ หลังจากที่เราขุดมัน หลังจากตัดท่อนเสร็จ เราก็ต้องขนมาอีกนะครับ ขนมาเพื่อที่จะมาทำการเสียบ ก็หลายขั้นตอนหลายอย่าง หลายขั้นตอนหลายอย่างนั่นหมายถึงว่าแรงงานเราไม่พอเราต้องใช้เงินจ้างนะครับ แต่การทำมันมันปลูกทุกปีนะครับ มันเสียเวลาผมเลยลองเปลี่ยนมาทำอ้อยดูครับ เพราะว่าถ้าเราดูแลรักษาดีๆนะครับ ตามที่ผมศึกษาจากผู้รู้หรือคนทำมาก่อนนะครับ เขาบอกว่า <coughs> ถ้ารักษาดีๆอยู่ดูแลดีๆนะครับ อ้อยอาจจะอยู่ได้ถึงห้าตอ เจ็ดตอก็มีนะครับ จากที่ผมเคยถามไปสอบถามผู้รู้นะครับ เราไม่มีความรู้เราก็ต้องไปศึกษาจากผู้รู้ ผู้ที่ทำจริงนะครับ ไม่ใช่ว่าไปศึกษาจากสื่อนะครับ ศึกษาจากสื่อมันก็มีข้อแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าบางครั้งนะครับ เขาไม่ได้พูดในเรื่องที่ข้อเสียมาบอกเรานะครับ เขาไม่ได้พูดทั้งหมดครับ เพราะว่าการที่ไม่ว่าจะทำอะไรนะครับ คนก็อยากจะให้มองเห็นในด้านดีนะครับ ไม่อยากเอาข้อเสียตัวเองมาบอกนะครับ ก็วันนี้ <coughs> มาพูดให้ฟังนะครับสำหรับการทำเกษตร ก็ถ้าจะทำเกษตรก็ต้องศึกษาเองเป็นส่วนใหญ่จะดีครับ การลงมือทำคือคำตอบที่ดีที่สุดนะครับสำหรับการทำเกษตรหรือการทำอะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าถ้าเราไปเชื่อคนอื่นนะครับ คนอื่นก็คือคนอื่นนะครับ เขาไม่ได้บอกเราทั้งหมดนะครับ ก็ถ้าลงมือทำเองจะดีมากเลยครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะยาวแล้วนะครับ ก็ต้องขอเวทขอตัวทำงานก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าแดดมันร้อน ในการฉีดฮอร์โมนหรือฉีดยานะครับเขาก็ต้องฉีดแต่เช้านะครับ ในช่วงที่ใบหรือตาพืชมันเปิดนะครับ มันจะได้รับ สารเต็มที่ ครับก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ก็ ยังไง ก็ดูผลงานนะครับ การทำอ้อยปีแรกว่าจะประสบความสำเร็จแค่ไหนนะครับ ครับขอบคุณที่รับชมคลิปครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม